วันนี้ตุนมีเรื่องราวเผ็ดร้อนในสนามมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เกมระหว่าง LA Lakers เจอกับ Memphis Grizzlies เรื่องราวเผ็ดร้อนนี้เป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ ระหว่างผู้นำ2คนนะคะ ระหว่างจามอแรนกับเลบรอนเจมส์ค่ะ play นี้นะคะ จัดกันให้แบบ 3 play ติดต่อกันเลย play แรกค่ะ เป็น play ที่เกฟวินเซนต์พยายามเล่นเกมรับใส่จามอแรนแล้วก็เอาจาไม่อยู่ค่ะ จาข้ามไปกระโดด take ยิงนะคะ หลังจากยิงลงใส่หน้าเกฟวินเซนต์แล้วจาก็จัดท่า Too Small แบบค้างนานมากๆใส่เกฟค่ะ พี่ใหญ่อย่างเลบรอนเจมส์พอเห็นปุ๊บทำแบบนี้กับน้องรักเกฟวินเซนต์ของเขาแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้นะจ๊ะ play ถัดไปค่ะเลบรอนเอาคืนบ้างนะคะ ลากบอลมาค่ะจาเล่นเกมรับใส่เลบรอนเลบรอนกระแทกกระแทกกระแทกบดเบียดจาแล้วก็กระโดดไป take ยิงบ้างนะคะ2แต้มใส่หน้าจาหลังจากนั้นแน่นอนค่ะเลบรอนเจมส์ก็จัดท่า Too Small ใส่จาแล้วค้างไว้เหมือนกันค่ะ โอ้โห ร้อนแรงจริงๆ แลกกันเลยนะคะเลบรอนเจมส์เนี่ยก็แก้แค้นให้น้องรักอย่างเกฟวินเซนต์ได้สำเร็จ ไม่จบแค่นั้นนะคะ จาลุยเดี่ยวลากเข้าไปทำแต้ม พอทำแต้มเสร็จปุ๊บค่ะ เดินมาชนใส่เลบรอนเฉยเลย อ้าว แบบนี้ไม่ได้โดนฟาวเทคนิคไปเลยนะคะ หลังจากจบเกมค่ะเพื่อนๆ จายังมาให้สัมภาษณ์อีกนะคะ บอกว่าประมาณว่า I don't like them ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย LA Lakers เนี่ย แล้วก็มีการ repost รูปของเลบรอนค่ะ ที่ทำท่า Too Small ใส่ตัวของเขานะคะ repost เป็นวิดีโอคลิปสั้นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นี่เหมือนกับว่าเลยค่ะว่า Lakers ว่าเป็นแบบ loser พวกขี้แพ้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเกมนี้ Lakers ก็แพ้ไปจริงๆ ไม่เป็นไร ฝากไว้ก่อนนะจามอแรนเกมหน้าเจอกัน